กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไม้แก่นหมู่ที่ 10 ตำบลวังวน อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก ได้รับเงินขวัญถุงพระราชทานเมื่อปีพุทธศักราช 2549 จำนวน 8,000 บาท มีคณะกรรมการบริหารจำนวน 13 คน มีการดำเนินงานตามแนวทาง 10 ขั้นตอน มีการรับสมัครผู้นำทุกฝ่ายในหมู่บ้านเป็นคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินโดยยึดหลักความสมัครใจ และมีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน พร้อมกับมีการรับสมัครสมาชิกครัวเรือนเข้าร่วมโครงการมีการบริหารงานในรูปแบบของคณะกรรมการโดยบริหารงานภายใต้กฎกติกาที่ตกลงร่วมกันมีการทบทวนให้ความรู้เรื่องบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการและบทบาทหน้าที่ของสมาชิกและได้มีการพัฒนาและจัดหาทุนสมทบกองทุนเรื่อยมาปัจจุบันกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไม้แก่นมีเงินทุนจำนวน 126,665 บาท ซึ่งคนในชุมชนรับรู้ว่าเป็นเงินกองทุนแห่งศรัทธาเป็นกองทุนที่แตกต่างจากกองทุนอื่นเป็นเงินขวัญถุงของชุมชนที่มีค่าและเป็นพลังของชุมชนในการทำความดีทั้งกายและใจให้ดำเนินกิจกรรมต่างๆในชุมชนที่มีประโยชน์ต่อส่วนรวมมีความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองและเอาชนะยาเสพติดได้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไม้แก่นหมู่ที่ 10 ตำบลวังวน อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกมีคณะกรรมการบริหารกองทุน1คณะจำนวน 13 คนโดยมีนายดอกรักสุขจันทร์กำนันตำบลวังวนเป็นประธานโดยยึดหลักธรรมาภิบาลถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไม้แก่นมีการประชุมรวมกับสมาชิกและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพรหมพิรามเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจวางแผนการขับเคลื่อนและเน้นย้ำให้มีการปฏิบัติหน้าที่ตามแผนปฏิบัติงานและระเบียบเป็นประจำกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไม้แก่นหมู่ที่ 10 ตำบลวังวนมีการบริหารจัดการกลุ่มตามหลัก 5 กกที่ 1 การรวมกลุ่มสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไม้แก่นมี 2 ประเภทคือครัวเรือนที่มีความปลอดภัยจากยาเสพติดไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งคณะกรรมการได้รับรองแล้วว่าเป็นครัวเรือนที่ปลอดจากยาเสพติดจริงและอีกประเภทคือครัวเรือนที่พบปัญหาหรือไม่มีความปลอดภัยจากยาเสพติดเพื่อให้คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินได้เข้าไปดูแลและช่วยแก้ไขปัญหาโดยสมาชิกยอมรับกฎชุมชนและยินดีบริจาคเงินเป็นทุนศรัทธากที่ 2 กรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไม้แก่นบริหารงานในรูปแบบของคณะกรรมการบริหารงานภายใต้กฎกติการะเบียบและแนวทางในการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยมีคณะกรรมการบริหารกองทุน1คณะจำนวน 13 คนโดยมีนายดอกรักสุขจันทร์กำนันตำบลวังวนเป็นประธานและคณะกรรมการมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละไม่เกิน 1 ปีโดยการรับสมัครผู้นำทุกฝ่ายในหมู่บ้านเป็นคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินยึดหลักความสมัครใจและมีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจนกที่ 3 กติกากองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไม้แก่นบริหารงานในรูปแบบของคณะกรรมการบริหารงานภายใต้แนวทางการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยอย่างเคร่งครัดและมีการกำหนดกฎกติกาเพิ่มเติมจากมติที่ประชุมของสมาชิกเพื่อให้การบริหารกองทุนเป็นไปอย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพและสมาชิกทุกคนสามารถปฏิบัติได้ สมาชิกมีส่วนร่วมในการกำหนดกฎกติกาและข้อตกลงของกลุ่มเพื่อใช้เป็นแนวทางปฏิบัติร่วมกัน มีการจัดสรรเงินบริจาคตามมติที่ประชุมของสมาชิกที่ได้กำหนดร่วมกันไว้ดังนี้ 1 สมาชิกทุกครัวเรือนต้องส่งผู้แทนครัวเรือนอย่างน้อย 1 คนเข้าร่วมประชุมทุกครั้ง 2 สมาชิกร่วมกันสมทบเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน ทุนศรัทธาเป็นประจำทุกเดือน 3 สมาชิกครัวเรือนต้องยินดีให้คณะกรรมการเข้าไปตักเตือนสมาชิกในครัวเรือนได้ 4 หากสมาชิกท่านใดเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหมู่บ้านกที่ 4 กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไม้แก่นหมู่ที่ 10 ตำบลวังวน อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก ได้รับเงินขวัญถุงพระราชทานเมื่อปีพุทธศักราช 2549 จำนวน 8,000 บาท มีคณะกรรมการบริหารกองทุน 1 คณะจำนวน 13 คน ปัจจุบันมีเงินทุนทั้งสิ้น 126,665 บาทกที่ 5 กิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไม้แก่นมีการดำเนินงานตามแนวทางในการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินในด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านหลายกิจกรรมเช่นการสุ่มตรวจค้นหาผู้ติดยาเสพติดในกลุ่มเสี่ยงและบุคคลที่มีพฤติกรรมน่าสงสัยกิจกรรมการเยี่ยมเยียนให้กำลังใจผู้เข้ารับการบำบัดนอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนการจัดกิจกรรมต่างๆในหมู่บ้านเพื่อสร้างความศรัทธาและการยอมรับในการดำเนินงานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยสันติวิธีสมาชิกมีส่วนร่วมในการวางแผนและตัดสินใจมีการจัดทำแผนการขับเคลื่อนการดำเนินงานและติดตามผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไม้แก่นได้มีการแสวงหาความร่วมมือจากองค์กรภายนอกพันธมิตรจากภาคีเครือข่ายการพัฒนาส่วนราชการต่างๆเพื่อขอรับการสนับสนุนความรู้ทางวิชาการและช่วยสนับสนุนการขับเคลื่อนการดำเนินงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไม้แก่นได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีและได้ส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินใช้ชีวิตแบบพอเพียงน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันปลูกผักสวนครัวผลไม้เลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคการถนอมอาหารการแปรรูปเพื่อเก็บไว้กินเป็นการลดรายจ่ายเหลือก็ขายเป็นรายได้และแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านญาติพี่น้องการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไม้แก่นใช้ทุนทางสังคมวัฒนธรรมพลังภูมิปัญญาให้เป็นพลังในการสร้างสรรค์การดำเนินงานเกื้อหนุนให้เกิดการมีส่วนร่วมของสมาชิกให้รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ทำงานเพื่อสนองพระราชปณิธานเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงานให้สำเร็จผลมีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรมตามหลักธรรมาภิบาลกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไม้แก่นมีการดำเนินงานที่ริเริ่มสร้างสรรค์ในลักษณะของกระบวนการคิดที่ให้ผลลัพธ์ที่มีคุณค่ามีประโยชน์ผลของการคิดออกมาในรูปของแนวทางในการบริหารจัดการกองทุนแม่ของแผ่นดินที่มุ่งเน้นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้สมาชิกเข้ามามีส่วนร่วมมากที่สุดและให้เกิดประโยชน์ต่อสมาชิกมากที่สุดโดยการขยายผลกิจกรรมไปยังกลุ่มองค์กรในพื้นที่การเข้าร่วมเป็นเครือข่ายเพื่อเชื่อมโยงกิจกรรมแสวงหาพันธมิตรเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสามารถที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นโดยอาศัยประสบการณ์ที่มีอยู่เดิมและพัฒนาขึ้นเป็นความคิดใหม่ที่ต่อเนื่อง เช่น การเข้าร่วมเป็นเครือข่ายธนาคารหมู่บ้านลดปัจจัยเสี่ยงตำบลวังวนทำให้สมาชิกสามารถลดละเลิกเหล้าบุหรี่การพนันและนำเงินจากการลดละเลิกเหล้าบุหรี่การพนันมาฝากกับธนาคารหมู่บ้านลดปัจจัยเสี่ยงสาขาที่ 10 บ้านวังไม้แก่นสมาชิกได้มีการเก็บออมเงินสมาชิกมีสุขภาพดี กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไม้แก่นมีผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดที่เป็นรูปธรรมมีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมีผลการประเมินความเข้มแข็งกองทุนแม่ของแผ่นดินอยู่ในระดับ A ได้รับการจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดพิษณุโลกเมื่อปีพุทธศักราช 2556 มีการขยายผลหรือถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินในพื้นที่เป็นที่ปรึกษาให้กับหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชนสมาชิก To be Number One และเป็นแกนนำในการจัดตั้งศูนย์คัดกรองตำบลวังวนกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไม้แก่นมีการบูรณาการความร่วมมือจากภายนอกและสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกิจกรรมดังนี้เข้าร่วมโครงการธนาคารหมู่บ้านลดปัจจัยเสี่ยงตำบลวังวนโดยเป็นเครือข่ายธนาคารหมู่บ้านลดปัจจัยเสี่ยงตำบลวังวนสาขาที่ 10 บ้านวังไม้แก่นซึ่งโครงการธนาคารหมู่บ้านลดปัจจัยเสี่ยงจัดตั้งเพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านตำบลลดละเลิกเหล้าบุหรี่การพนันและนำเงินจากการลดละเลิกเหล้าบุหรี่การพนันมาฝากกับธนาคารหมู่บ้านลดปัจจัยเสี่ยงสาขาที่ 10 บ้านวังไม้แก่นมีการอนุรักษ์และสืบทอดการบริหารจัดการกองทุนแม่ของแผ่นดินจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่ได้รับงบประมาณเมื่อปีพุทธศักราช 2549 จนถึงปัจจุบันรวมระยะเวลา 23 ปีในแต่ละรุ่นเมื่อครบวาระการดำรงตำแหน่งก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายคนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานแต่ก็ยังคงเหลือคนรุ่นเก่าอยู่เพื่อจะได้ถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ให้คนรุ่นใหม่การสร้างนวัตกรรมสนับสนุนให้สมาชิกมีการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงส่งเสริมกิจกรรมเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายในครัวเรือนมีการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรมาเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนโดยสมาชิกสามารถนำผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายในที่ประชุมประจำเดือนตลาดนัดชาววังซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สมาชิกสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวปัจจุบันมีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทำให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้นมีการนำเทคโนโลยีความรู้ใหม่ๆมาใช้ในการดำเนินงานและมีการยกระดับความรู้ด้วยกระบวนการจัดการความรู้โดยร่วมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจัดการความรู้ด้วยการถอดบทเรียนองค์ความรู้กระบวนการในการบริหารจัดการกองทุนให้มีประสิทธิภาพการสร้างผลประโยชน์แก่สังคมและสาธารณะสนับสนุนให้สมาชิกมีการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงส่งเสริมกิจกรรมเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายในครัวเรือนมีการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรมาเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนโดยสมาชิกสามารถนำผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายในที่ประชุมประจำเดือนตลาดนัดชาววังซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สมาชิกสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวปัจจุบันมีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทำให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้นและรู้จักการออมเงินไว้ใช้ในอนาคตหรือเมื่อจำเป็นโดยการออมเงินกับกองทุนต่างๆในชุมชนเช่นกองทุนหมู่บ้านกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตและธนาคารหมู่บ้านลดปัจจัยเสี่ยงได้รับการคัดเลือกให้เป็นศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดพิษณุโลกเมื่อปี 2556 เป็นกองทุนที่มีผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่องเชื่อมโยงเครือข่ายการทำงานในด้านของการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งในระดับตำบลอำเภอและจังหวัดสามารถเป็นที่ศึกษาดูงานและเป็นแบบอย่างให้กับหมู่บ้านอื่นได้ปัจจุบันได้เชื่อมโยงการทำงานกับศูนย์คัดกรองตำบลวังวนซึ่งมีแนวทางในการทำงานเหมือนกันคือการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบสันติวิธีคืนคนดีให้สังคม การยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไม้แก่นได้รับการประเมินสถานะความเข้มแข็งกองทุนแม่ของแผ่นดินตามหลักธรรมาภิบาล โดยมีการตรวจสุขภาพกองทุนมีผลการประเมินอยู่ในระดับ A มีเงินทุนทั้งหมดจำนวน 126,665 บาท โดยในแต่ละปีจะมีเงินทุนเพิ่มขึ้นทุกปี โดยเกิดจากทุนศรัทธาที่สมาชิกและกองทุนต่างๆ ในชุมชนสมทบเงินเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อใช้ในกิจกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน และจะมีการชี้แจงรายรับรายจ่ายที่ใช้ไปในการดำเนินงานในที่ประชุมประจำเดือนทุกเดือน และมีบอร์ดประชาสัมพันธ์ติดไว้ณที่ทำการของกลุ่มให้สมาชิกได้รับทราบมีการเชื่อมโยงการทำงานกับศูนย์คัดกรองตำบลวังวนปัจจุบันศูนย์คัดกรองตำบลวังวนซึ่งมีคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินในพื้นที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งโดยมุ่งเน้นให้ผู้เข้ารับการบำบัดสามารถเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้จริงซึ่งช่วยลดปัญหาในการที่ต้องเดินทางไปบำบัดที่อื่นซึ่งมีภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางเสียเงินเสียเวลาซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดความท้อแท้ในการบำบัดซึ่งการดำเนินงานของศูนย์คัดกรองตำบลวังวนมีที่ตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังวนทำให้ผู้เข้ารับการบำบัดในพื้นที่มีความสะดวกและลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปบำบัดมีการจัดกิจกรรมการบำบัดทุกวันศุกร์โดยมีคณะกรรมการของศูนย์ซึ่งคัดเลือกมาจากคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินในพื้นที่และผู้นำชุมชนทำให้ผู้เข้ารับการบำบัดอุ่นใจและมีกำลังใจที่จะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและมีผู้เข้ารับการบำบัดสามารถเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้จริงจนทำให้ศูนย์คัดกรองตำบลวังวนเป็นศูนย์นำร่องในการบำบัดยาเสพติดและมีผู้ที่สนใจมาศึกษาดูงานนำไปปรับใช้ในการดำเนินงานทั้งในและนอกชุมชน
ขออวยชัยในโครงการดี พระราชินีท่านทรงห่วงใย ให้ยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป